ต้นฉบับขึ้นจากสกายกอม
ให้เสียงภาคไทยโดยควันโดครับผม ปู่ครับปู่
ใครเรียกวะ
ผมเองครับ พระเอกของเรื่องตัวประกอบของชมพูนี่ <laughs> ผมเป็นพระเอกจริงๆนะ
จูจะสึไข่เหม็นมหาเวทดึงดาว
อยู่ไหนกันแน่นะ
โอ้โหกินตดเขาพอเลยมึง
แต่แน่นี่ของที่อยากได้
อุ้ยเอามาแน่ ให้ไปได้ไงนั่นมันนิ้วของเลียวเมงสุคุนะเลยนะ
ฮะลาเมง
ช่วยเขาด้วย
<laughs> ถ้าหมายตายซุปเปอร์คิกย่าได้นิ้วขึ้นมาแล้ว
เขากินนิ้วหน่อยจี
อยากได้เหรอ ไม่ให้อ่ะงำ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 เสีย
อุ้ยมองหน้าพ่อง <laughs> กูคือรับชาคำสาปเว้ย
นี่เนี่ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยเงี้ย
ตาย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 
อุ้ยมึงเตะใคร
ขอโทษครับ
เหลือแค่สองคนแล้วสินะ
เอ้าจู่ๆก็ตาย
ว่าไงไอเด็กน้อย
พูดมาว่าไอ้แก่นางยาได้จริงปะ
ข้อหาปากหมาด่ากูแก่
โทษถังไม่น่ารีบตาย
ยังไม่ตายจ้าค่าน้ำมันวันนี้หารสอง
ที่แบบ
ไงเอาแม่งหนีไปเฉยเลยเอาเฮ้ย
เตรียมตัวดูให้ดีนะยูจิกลางอาณาเขต พรมแดนไร้เก๋
เดี๋ยวพวกโว้แม่งก็มาหรอก
พอมันติดเอ๋อแล้วก็ดึงหัวแม่งนี่
จะมาช่วยนะนะเพื่อน
แป๊บป้องกายล่างแล้วก็เต้า
เพื่อนกูตัวแตก
ฉันจะเอาจริงแล้วนะก้างอาณาเขตเทวรูปปิดตนอโยโชกุนะ
มาต้องมากดหาพ่อมึงครับเมื่อเห็นแล้วว่ากูเล่นเกมอยู่ตัด
<laughs>
อาเถิบ
ไอ้ผู้ทำร้ายผู้หญิง
นั่นศัตรูอยู่นั่น
อ๋อมาแล้วเหรอ
อย่ามาเกะใส่กู
ทำไมทำชายทำไม
อ่ะนั่นเมกุมิน
เมกุมิไอสัตว์เอานี่นิ้ว
อ่ะขอบใจเสร็จกูแงม <laughs> หลอกควายสบายใจจัง